ของเขาเนี่ยปลูกไผ่ยังครับแม่
ปลูกไผ่เลี้ยง
ปลูกมาแล้วจักปี
ปลูกมาแล้วห้าปีแล้ว
ปีนี้ปีที่ห้า
แม่น
คิดว่าในก็ได้ปลูกไผ่
ปลูกหยังมันก็บ่ดีคือปลูกไผ่มันได้เล่นยา
อืม
ปลูกไผ่นี่บ่ได้ฉีดหว่านฉีดยามันยากใส่แต่ปุ๋ยกับรดน้ำ
ครับ บัดนี้คิดว่าในมือแรกนะมือแรกที่มาปลูกคิดว่า
มื้อแรกก็ว่าโอ้ยเราปลูกหยังมันก็คือจั่งบ่ดีแต่แต่ศัตรูบังเบียด
อืม
มีหนอนก็หนอนเดี๋ยวก็บ้งเดี๋ยวก็นั่นนี่ปลูกกอไผ่ลองเบิ่งก็ดูว่าซั่นปลูกกอไผ่ลองเบิ่งโอ้มันดีของมันอยู่ว่าได้ปีหนึ่งได้เก็บขาย
บัดนี้การปลูกแล้วแม่ปลูกจังได
การปลูกเราก็จะละห่างสามเมตร
อ๋อหนาหนาหนากว้างสามเมตร
หน้าสามเมตร เราก็ห่างแค่ห้าสิบเซน
เอาต้นจังไหนมาปลูก
นี่ก้นเอาแหนงสิมาปลูก
ขุดแขนงไปปลูกต้องเอาเงามันบ่ครับแม่
แม่นก้นเอาเหงาเลยเอา
มา ปกติเฮ็ดจังไดครับนี่จังซี่บ่คือกันนี่บ่
แม่นเฮ็ดกันนี่ล่ะ
ตั้งประเทศเอง
จะบ่ได้เองใส่กัว
ประมาณนี้เนาะครับแม่
จ้า
เราปลูกคุ้นเลิกปานใดครับแม่
ขุดมันท่วมท่วมโพนมัน
นี่ก็วางฝ่ามือหนึ่งเนาะก็สังเกตเอาน่าสิประมาณยี่สิบเซนน่ะสิได้เนาะแม่เนาะกว้างยี่สิบนะครับกว้างคูณยาวยี่สิบแล้วก็เลิกประมาณจะ
แม่น
ยี่สิบซ้ำกัน นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะหลุม ที่เอาลงปลูกเนาะ กบบ่บ่เนี่ย
กบ ใบไม้ใบไหลเคลียร์ลงถมไว้
ครับ
จบ หดน้ำ
ซ้ำนี่
แม่นแค่นี้ก็ได้เลย
ปลูกมือนี่
แบบนี้อีกปีนึงหาขาย
ขอดีของไผ่เลี้ยงมันคืออย่างแม่แบบมันแสบจังซี่บ่หรือจังได
มันเกิดดีก็หน่อไม้ทุกอย่างไหม
ครับ
เกิดหน่อไม้อันแนวอื่นมันก็ขายยาก
ครับ
หน่อไม้อันนี้ แม่ค้าเขาต้องการนี่ข้าวต้มก็ขายง่ายหน้าฝนก็ขายง่ายนี่
ครับ จังสี่นี่ประมาณจากจากนอจังสี่ครบ
หา หานอหานอ
หานอได้โลนึงเพิ่นขายจักบาทต่อพัน
สี่สิบบาท
สี่สิบบาทตกงอละห้าบาทมันต่อพัน โอ้
แต่รับมันก็ได้ขายเขาไปเฮ็ดการในกวด
อ๋อไม่กวดไม่ฟ้อยห้องนี่บ่
กวดแม่น
เอาได้หลายแนวเลยต่อคัน จ้างกันสมมุติแม่เก็บมือนี่เนาะเก็บมือนี่สิ โดนมาจังสีเพี้ยนมาเก็บอีก
มื้อฮื้อแม่ก็เก็บอีก
อืมก็คือมือเป็นมือ
แม่น
ครับ สว่าเวลาเก็บแม่จัดการยังไงแบบเก็บเป็นหนาเลยว้า
เก็บเป็นแถวไปนั่นแหล้วจั่งบ่ลืม
ผู้ใดมาซื้อแม่
แม่ค้าขอนแก่น
แม่ค้าขอนแก่นเพิ่นสร้างมากสิบ่
แม่น
มือหนึ่งนี่เก็บได้หลายปานใดนี่แม่
ลางมื้อก็ได้ยี่สิบลางมื้อก็ได้สิบโลจั่งซี้ล่ะ
ครับ มือนี่เพิ่นสร้างจากโลกอ่ะ
สั่งยี่สิบโล
มือนี่เพิ่นสร้างทั้งหมดยี่สิบโลโลละจักบาทครับแม่
สี่สิบสี่สิบบาท
แปดร้อย
แปดร้อย
โอ้ ก็
แต่ช่วงมันหน้าฝนมันได้ทุกมื้อช่วงหน้านี้ได้เว้นมื้อ
ครับ อนาคตนี่ออกคักๆนี่ประมาณจักบาท
แม่น โอ้มื้อละพันกว่า
มือละพันกว่าบาทเลยบ่
ทางวันโลถือโลละยี่สิบบาทช่วงหน้าฝน
อ๋อเก็บตัวมือ
เก็บทุกวัน
มือได้ร้อยมือได้หลาย
มื้อน้อยๆได้หลาย
ถ้ามือได้หน่อยเนี่ยบ่ต่ำแท้ๆสี่ร้อยบาทเนี่ย
บ่ต่ำกว่าสี่ร้อยบาทห้าร้อยบาทอยู่นี่ล่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับรายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้ครับ อี พี นี้นะครับผมอยู่ที่ป่าไผ่นะครับเป็นการปลูกไผ่เพื่อสร้างรายได้นะครับวันนี้จะพาเบิ่งคุณแม่เพิ่นเก็บไผ่นะครับหรือว่าเก็บหน่อไผ่เพื่อนำไปขายนะครับเดี๋ยวสิพาไปถามว่าแม่เพิ่นปลูกอย่างไรวิธีการดูแลจังไรรวมไปถึงการสร้างรายได้จากการปลูกไผ่นี่เป็นจังไดนะครับเนาะไปทำความรู้จักกับแม่เพิ่นครับแม่สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เอาแนะนำตัวด้วยขอบคุณด้วย
แม่เตือนใจ โคตรละคำ บ้านหนองเดิน ตำบลเลาบัวบาน อำเภอเชียงยืน จังหวัดสารคาม
ของเฮานี่ปลูกไผ่ยังครับแม่
ปลูกไผ่เลี้ยง
ปลูกไผ่เลี้ยง ปลูกไรบันไดอยู่นี่
ปลูก โอ้ สองไร่
สองไรประมาณจากต้นประมาณจากกอนี่แม่
จ้า โอ้ เป็นพัน
เป็นพันนะครับเนาะตอนนี้เฮ็ดอีหยังอยู่นี่
กำลังหักไผ่ หักหน่อไผ่
หักไผ่ อ๋อก็คือเก็บไปขาย
เก็บให้แม่ค้ายามมื้อแลงมารับ
อ๋อ ครับผม เราเห็นอยู่นี่มีสองไส้บ่ครับแม่หรือว่ามีสองขนาดบ่
มีสองไซส์มีสองขนาด ขนาดนี้ก็ราคาหนึ่ง
อ๋อ
ขนาดนี้ก็ราคาหนึ่ง
ครับตอนนี้กำลังเก็บ
กำลังเก็บ
ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเฮาสิให้แม่พาเก็บนะครับเนาะแล้วก็สีอ่อนไปนํนะครับ ไปแม่เฮา การเลือกเก็บเก็บจังไดแม่
ก็เอาเอาหน่อยาวๆจั่งซี้ล่ะนี่หน่อสั้นจั่งซี้จ่งไว้ซะก่อนอือ
เบิ่งจังได บ่ อ๋อ นอซ้ำประมาณนี้เหรอเตี้ย
แม่น
หักเลยบ่
หักเลย
อืมรุ่นนี้ขายจังไดนี่รุ่นนี้
รุ่นนี้โลละสี่สิบ อันนี้โลละยี่สิบ
ครับ อ๋ออันน้อยก็ถือว่ากัน
แม่น
ปลูกพันกว่าต้น สองไร่เห็นไหมแม่
แม่น
ปลูกไผ่ซุ้มนี่อายุประมาณจักปีนี่จังสิได้เก็บ
ปีเดียวก็ได้เก็บ อันนี้มันได้สี่ปีแล้ว
ครับ ก็คือปลูกปีเดียวปุ๊บ
แม่น
สิได้เก็บเลย
แม่น
มือหนึ่งนี่เก็บได้หลายวันนี้นี่แม่ขั้นแบบเก็บอีหลีนี่
มื้อหนึ่งได้ มื้อลางมื้อก็ได้ยี่สิบ ลางมื้อก็ได้สิบโลจั่งซี้ล่ะ
ครับ เดี๋ยวแต่มือเนาะ
แม่น
มันก็สิขึ้นน้ำมันสิล่ะติ แม่นบ่ครับอ๋ออันน้อยก็เสียวใส่นี่ บัดนี้เฮาปลูกจังซี่เฮาดูแลจั่งใดแม่
เราก็ รดน้ำมัน อย่าให้มันนั่น หน้าแล้งนี่เอาน้ำใส่
หนาแรงขึ้นหนาจังซี่แล้วเนาะ
แม่น เอาเฟียง อั่น เอาแนวมากบ
ครับ
ขยันแต่งกิ่ง คันซั้นบ่ขึ้น
แต่งดูปานใดนี่จังเฮานี่
ของเราก็เดือนหนึ่งก็แต่งเทื่อหนึ่ง
แต่งนี่แต่งจังไดแต่งอีหยังมัน
นั่นเอาตั้งเหี่ยวเหี่ยวมันออก เหี่ยวเล็กเล็กน้อยน้อยมันออกน่ะ
อ๋อขึ้นลีมันหลอกก็คือ
แม่น
ครับ นี่คือจังซี่แหล้วเนาะเห็นบ่
แม่น แม่น
เราเห็นมีอีหยังนี่อัน ใส่ผักตบชวาบ่
ผักตบ ผักตบชวา รื้อออกมาจากสา
ใส่ ใส่เพื่อหยังครับ
ใส่เพื่อให้มันซุ่ม
อืมคุ้มดิน
ซุ่ม คลุมดิน ซุ่ม
ครับ มื้อนี้เพิ่นสร้างลายวันนี้นี่
สั่งยี่สิบโล
ยี่สิบโลครับ
มื้อเช้าเพิ่นเอาไปแล้วว่าแม่นเราสิบ่ถ่ายรูป
อ๋อ ครับแต่มื้อเช้ามาเอาไปแล้วสิบโล ตอนนี้ก็เหลืออีกสิบโลกำลังสิเก็บขั้นสมมุติเนาะแม่เนาะ จังสี่นี่ประมาณจาก จากนอจังสี่ครบ
หาหน่อหาหน่อหาหน่อ
โลหนึ่ง
แม่น
หานอ
แม่น
ได้โลหนึ่งเพิ่นขายจักบาทต่อพัน
จั่งซี้ สี่สิบบาทนี่นี่ก็สี่สิบบาทแล้วนี่
สี่สิบบาท อ๋อ ตกนอละห้าบาทเพิ่นต่อพัน
แม่น
โอ้
แต่ลำมันนี่ก็ได้ขายขายลำละสิบบาท
ขายเป็นยังครับ
เขาไปเฮ็ดการในกวด
อ๋อก้านไม้กวาด
ลำไม้กวด
อ๋อไม้กวาดเหรอไม้ฟ้อยห้องนี่บ่
กวดแม่น
อ๋อ เอาได้หลายแนวอยู่ตัวคัน ไผ่เลี้ยงประโยชน์มีอย่างแน่แม่
มันก็ดีทุกอย่างนี่มันมันตันดีแล้วก็เป็นก้านลำฟอยให้ได้
ครับ
มันออกบ่บ่ลืมแล้งไผ่ลืมแล้งเขาเอิ้นืไผ่ลืมแล้ง
อ ม ไผ่ลืมแล้งก็คือ บ่มีน้ำ
แม่น
บ่ซุ่มก็ก็เกิดจังซี่บ่
เกิดเกิดยังบ่เกิดดีคันเรามีน้ำประจำนี่มันเกิดดีคัก
อืม ครับ ครับผม แต่ว่าคันบ่มีน้ำแล้วปลูกทางแล้งจังซี่ก็ปลูกได้คือกัน
แม่นเกิดได้คือกันแต่มันเกิดบ่ดีนี่เราเป็นน้ำใส่
อืม ครับ
ตลอด
เลี้ยวไปเนาะแม่เนาะอันคือจั่งต้นจังซี่แหม ผมสังเกตว่ามัน บ่เกินห้าลำ
เอาไว้เอาไว้หลายบ่ได้
แม่นบ่อ๋อแสดงว่าแม่ก็ต้องตัดออกเรื่อยๆ
แม่น ตัดออกคันคือคันหลายก็คือตัดออกไปให้เขาเขามาเอาไปเฮ็ดการฟอย
อืม
ซื้อเอาไปเฮ็ดลำ ลำฟอยจั่งซี้นะ
ครับ เอาเอาสมมุติลำฟอยนี่เบิ่งจั่งใดจั่งสิจั่งสิพอตัดออกเราเลือกต้นไว้จั่งใด
เราเลือกเอาลำมันแก่สุด ลำมันแก่
ครับ อ๋อก็เอาตัดออกไป
ตัดออกไปก็เขาเจ้าก็มาซื้อเอาลำละสิบบาท
ครับ แสดงว่าหน่อลางกันคันสิคันสิให้มันเกิดเป็น
คันคันอันต้นต้นใดสิเอาลำออกเราก็จงหน่อไว้
อ๋อก็จะสมมุติจั่งซี้เนาะก็บ่ต้องเก็บก็ปล่อยให้มันขึ้นลำ
แม่นแม่น ช่วงช่วงหน้าฝนเราจั่งเอาไว้เพราะว่ามันออกหลาย
อ๋อครับ
เราก็ยังตัดออกคัดออก
ครับ บัดนี้การปลูกล่ะแม่ปลูกจั่งใด
การปลูกเราก็จะละห่างสามเมตร
สามเมตรคือจั่งใด
กว้างสามเมตรนี่กว้างสามเมตรนี่
อ๋อหนาหนาหนากว้างสามเมตร
หน้าสามเมตร เราก็ห่างแค่ห้าสิบเซนนี่
เห็นบ่ยากเดะเนาะ
แม่นเราก็เฮ็ดคุ้มร่องเป็นร่องเป็นร่อง
เห็น เห็นเป็นร่องกันบ่ กดลงลึกปานใดนี่
กดลงอันประมาณห้าสิบเซนนี่ล่ะนี่
อืมห้าสิบเซน
คันคันเราปลูกเทิงคูจั่งซี้มันขึ้นโคนไวถ้าเราปลูกร่องจั่งซี้มันนานขึ้นโคนเราสิได้เก็บได้โดน
ครับ อ๋อ ครับ เตรียมดินที่แรกนี่เตรียมเลยนี่
เตรียมที่ดินเราก็เอารถมาไถนั่นแหล้วรถมาไถเกตให้เป็นคูเฮ็ดเป็นร่อง
ครับ
เป็นร่องแล้วเราก็
อืม
บักจกเฮ็ดเป็นลาบ บักเขาก็หาไผมาลงลงโลดแล้วนี่
ครับ
เป็นเป็นร่องคันปลูกเทิงเทิงโคนคูจั่งซี้มันขึ้นโคนขึ้นโคนคือมันตายไว
อืม สมมุติเฮ็ดเป็นร่องปุ๊บเอาต้นจั่งใดมาปลูกต้นชำหรือว่าต้นอิหยังจั่งใด
เอา นี่ก้นเอาแหนงจั่งซี้มาปลูกนี่นี่
อืม
นี่เอาแหนงจั่งซี้
บ่ว่าตอนแม่ที่เอามาปลูกที่แรกไหมแม่เอาเอาอิหยัง
แม่ตัดเอาลำมันสิมาปลูกนี่ ตัดเอาแบบว่าไปซื้อเขามา
อ๋อ
ที่แรกซื้อมายี่สิบต้นบัดมาขยายเอา
ครับ อ๋อที่แรกเอามายี่สิบต้นก่อนเอามาปลูก
แม่น เอาปลูกเอาพันธุ์มัน
แล้วมันก็ออกหน่อ
แม่น
ออกแขนงออกมา
แนวมาตัดตัดตัดลงใส่
อืมแม่ก็จั่งเอาแหนงมาปลูกแทน
แม่น
เอาสมมุติถ้ามันออกมาสิผมสิเอาจั่งใดไปปลูกแม่
เราก็กวดออกสิเราก็ก้นมันบ่
ครับ
เราก็ก้นสิเลยนี่เอามันเป็นเป็นเงาอยู่เด้ทางใต้เป็นเงา
ให้สาธิตกลแล้วเลยบ่
ได้ เสียมมาติ
นี่นะครับหลังจากได้อุปกรณ์มาเดี๋ยวสิแม่สาธิต การ
นี่แหละเขาง่าย
ขุดแหนง
ง่ายขึ้นเลยนี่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 
ขุดแขนงไปปลูก ต้องเอาเงามันบ่ครับแม่
แม่นก้นเอาเหงาเลยเอา
มา
นี่ล่ะซื้อนี่นี่ซื้อนี่ซื้อผีก้นทางผีเลยก้นทางแม่ผี
มาผมเบิ่ง เดี๋ยว
แม่
มันเป็นยังครับท่านนี่
เออมันพอมันมันต่อกันกับตัวนี้มันตัดออกจากกันง่ายขึ้นเลย
อ๋อ ก็คือมันแตกออกมาจากอันกอนี่เนาะ
แม่นแม่น ถ้าตัวซับออกหันอะไรคือได้เลยเอาไปปลูกเลย
ปกติเฮ็ดจังไดครับนี่ทั้งสี่บ่คือกันนี่บ่
แม่นเฮ็ดกันนี่ล่ะ
ตั้งประเทศเอง
แต่บ่ได้เองใส่กัว
เอา เพิ่งเอา นึกว่ารูปหัวใจ มา เอาให้เฮ็ดเจ้า
จุบเอา เฮ็ดยากอยู่ดิแต่ว่าคันเราซื้อมาปลูกเลยนั่นเราบ่ไปก้นเอาก็ได้อยู่เราซื้อเขา
อืม
ก็น่า
อ๋อ
นั่นล่ะเอาไปปลูกเลยแม่น
ประมาณนี้
ปลูกแล้วติดเลยนี่
อันนี้ขอดีก็คือ บ่ต้องเสียเงินซื้อนะครับอันนี้
แม่นแต่ว่าหั้งมี
แต่ขอเสียคืออย่างนี้
<laughs>
อ่าขอพักไว้ก่อนอันนี้ กระเสียวของสี่บ่ครับแม่ไอ้ปวงอ๋อ
แม่นเอาจั่งซี้ปลูก ถ้าเราปลูกจั่งซี้มันเป็นขี้เป็นหยัง
เอา นี่นะครับ ท่านผู้ชม โอ้ยเมียเลย ประมาณนี้เนาะครับแม่
จ้ะ
เราปลูกปลูกกันไงฮะเนี่ย
ปลูกแล้วเราก็นี่แหละเฮ็ดเป็นร่องจั่งซี้แล้วนี่ร่องเฮ็ดร่องไว้แล้วนี่
อ๋อ
เราก็ก้นปลูกเลยแล้วนี่
ครับ
ก็ปลูกเลยดินก็กลบไปเลยนี่
อืม
กลบแล้วเราก็เอาอิหยังกลบไว้เลย
คุณเลิกไปไหนครับเนี่ย
ขุดมันท่วมท่วมหางพี่เลยท่วม
ครับ
ท่วมโคนมัน
นี่ก็วางฝ่ามือหนึ่งเนาะก็สังเกตเอา
แม่น
น่าสิประมาณยี่สิบเซนหน่อยสิได้เนาะแม่เนาะ
ใช่
ยี่สิบเซนกว้างกว้างยี่สิบนะครับกว้างคูณยาวยี่สิบแล้วก็เลิกประมาณจะ ยี่สิบซ้ำกัน นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะหลุม เอาลงปลูกเนาะ ปลูกไผ่
โอ้ยติดตากันละ
โอ้ ขออภัยน้องสูบ่เห็น เอา อะกบบ่บ่เนี่ย
กบ มีหยังก็ใบไม้ใบไหลเคลียร์ลงถมไว้
ครับ
จบ หดน้ำ
ซ้ำนี่
แม่นแค่นี้ก็ได้เลย
ปลูกมือนี่
มื้อนี้อีกปีนึงหักขาย
นับปีสามร้อยหกสิบห้าวันนะครับหรือว่าโดยหนึ่งปีโดยประมาณนะครับก็ที่ เก็บขายได้
แม่น
หลังจากกันที่แม่ปลูกจังสิสมมติเราปลูกมือนี่ปุ๊บ เขาต้องใส่ปุ๋ยต้องดูแลอะไรป่ะครับเนี่ย
ใส่ใส่อยู่ปุ๋ยก็ใส่ฝุ่นก็ใส่คันคันอยากให้เป็นหน่อใหญ่ก็ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย
ครับ
ถ้าปลูกธรรมชาติมันสิหน่อน้อยนี่นี่
อืม
เพราะว่าบ่ได้ใส่ปุ๋ยเพราะว่ามันยากว่าหั่น
สมมติที่ใส่ปุ๋ยเนี่ยผมต้องใส่ปุ๋ยยังครับเนี่ย
ใส่ปุ๋ยคอกก็ดี
ปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้งัวเฮานี่เนาะ
แม่นปุ๋ยคอกปุ๋ยยูเรียเฮานี่ล่ะ
อ๋อ
ใส่ยูเรียนี่ขึ้นไว
ครับ ยูเรียกับพวกยูเรียเม็ดยูเรียจังซี่เนาะ
แม่นแม่น
เอามาใส่ก็น่าจะขึ้นเร็วนะครับแล้วก็การให้น้ำล่ะแม่
ให้น้ำแม่ก็ให้อาทิตย์ละเที่ย
ให้ทีละเทื่อ
แม่น
ให้โดยวิธีใดในสวนเฮานี่
สายยาง
อ๋อก็ปล่อยน้ำออกมาสิ
แม่น
ฉีดเอาบ่คือจังไดครับแม่
ปล่อยถิ่มไปใส่ร่องไว้เลย
อ๋อ
ถิ่มเต็มร่องแล้วก็ยัง จั่งจั่งเอาไปใส่ร่องใหม่
ครับ ก็คือเทลงร่องเลยมันก็สิไหลไปเรื่อย
แม่น แม่นถิ่มใส่จั่งซั้น
อืมจนเต็มหมดแล้วดิจนอาบจริงหมดเลย
เต็มแล้วแม่น
ครับ บัดนี้ปกติพวกไผ่เลี้ยงนี่เขามีฤดูป่ะครับ
บ่มีลืมแล้งเลย
อ๋อ
ถ้ามีน้ำตลอดก็คือออกจั่งซี้
ก็คือเก็บได้ตลอด
แต่ว่า แม่นบ่บ่ออกหลายคือหน้าฝนแต่มันก็ออกไปเรื่อยๆแม่น
ออกตลอดแต่ว่าทาง ทางหน้าฝนทางสิออกดีกว่าหมู่จังซี่บ่ครับอ๋อ
แม่นแม่น หน้าแล้งก็ออกไปอยู่หั้นบ่หลายคือหน้าฝน
ครับโดยความที่มันอุดมสมบูรณ์กว่าเนาะ
แม่น
ครับผมเอา เก็บตัวเฮาบัดนี้ แล้วก็สิเว้ากันไปอีก ผู้ใดมาซื้อแม่
แม่ค้าขอนแก่น
แม่ค้าขอนแก่นเพิ่นสร้างมาสิบ่
แม่น
ครับ อ๋อนี่ครับนี่ มันก็สิเกิดเนาะบางเงาก็เกิดบางเงาก็ อืม ข้อดีของไผ่เลี้ยงมันคือหยังแม่แบบมันแซ่บจังซี่บ่หรือจั่งใด
มันก็
แม่วางเด้
มันเกิดดีกว่าหน่อไม้ทุกอย่างแหม
ครับ
เกิดหน่อไม้อันแนวอื่นมันก็ขายยาก
ครับ
หน่อไม้อันนี้ แม่ค้าเขาต้องการนี่
อ๋อคน
ไปขายดีเขาก็สว่ามัดจั่งซี้
ครับ
สามหน่อยี่สิบแล้วนี่
ขายไง
ครึ่งโลนี่จั่งซี้
โอ้
ข้าวต้มก็ขายง่ายหน้าฝนก็ขายง่ายนี่
ครับ
หน่อไม้ใหญ่จิ้มซุ่มยังจิ้มเซิงนั่น มันหน่อใหญ่โพดมันเฮ็ดแต่หน่อไม้ส้มมันสิมาเฮ็ดหน่อไม้ถงหน่อไม้จั่งซี้ยังบ่ได้หน่อไม้นี่เฮ็ดได้
อืม ครับ ก็คือข้อดีของมันน่าจะ เป็นการ กินง่ายแล้วก็เฮ็ดอาหารง่ายประกอบอาหารง่ายเนาะแม่เนาะ
แม่น
จังงั้นสมมุติแม่เก็บมื้อนี้เนาะเก็บมื้อนี้สิ โดนมาจั่งสิเวียนมาเก็บอีก
มื้อฮื้อแม่ก็เก็บอีก
อืมก็คือมื้อเป็นมื้อ
แม่น
ครับ แต่ว่าเวลาเก็บแม่จัดการจั่งใดแบบเก็บเป็นหนาจั่งใดบ่
เก็บเป็นแถวไปนั่นแหล้วจั่งบ่ลืม
อืม
นอนอสั่นโพดนอนนี่ แม่บ่เอาเด้นอสั่น
อ๋อนี่มันสั่น จังสี่สิบ่เอา ถ้าถ้าจังสี่บ่เอาก็สิปล่อยให้มันใหญ่เป็นซุมนี้
มันมันยาวแม่น
แม่นบ่ครับแม่
แม่น
เราคะแนนจังสี่เหรอครับแม่
แหนง
คะแนนจังสี่เหรอ
แหนงสิก็ตัดกิ่งออก
อ๋อ
จั่งซี้ตัดกิ่งออกนี่ล่ะแม่ว่าตั้งแต่งกิ่งอันนี้ล่ะ
อันที่ว่าแต่งกิ่งก็คืออันอันนี้อันบ่
แม่นแต่งกิ่งอันนี้ล่ะแม่น
เราเลือกจังไดเลือกตัดออกจังไดให้นี่
ฮะตัดออกแล้วจั่งซี้จั่งซี้ตัดออกเบิดเด้นี่
อ๋อ หักออกก็ซื้อนี่เหรอติ
เอาไม้มีดมาสางออก
อ๋อ
เกี่ยวมะกอออก
ครับ เขาคือบ่เห็นมันใหญ่โหลดมันยังเลยขายราคาแพง
ไปหน่อไม้
ต้นน้อยๆนี่ไหม
ซื้อหน่อยมันจะเหี่ยวขึ้นจั่งซี้เดะ ถ้ามันเหี่ยวขึ้นมันจะเป็นเป็นเหี่ยวขึ้นตัดถิ้มซื่อๆเนี่ยน้อยก็ก็มันก็ขายได้นะอันน้อยๆนี่
อืม ครับ บอกเป็นเป็นหยังคือต้องเอาอ่อนหน่อยนะ
แม่ค้าก็ต้องการ
นี่อีกอีกนอนะครับ เอา อีกคนเอา อ่า มือนี่คนสั่งจากโลกอ่ะ
จ้างยี่สิบโล
มือนี่คนสั่งทั้งหมดยี่สิบโล
เอาไปแล้วสิบ
โลโลละจากบาทป่ะแม่
สี่สิบสี่สิบบาท
ตีสองแปด
เออ
แปดร้อย
แปดร้อย
โอ้ แปดร้อยบาทได้ทุกมือป่ะแม่
อันบ่บะเว้นมืออยู่
อ๋อก็
แต่ช่วงมันหน้าฝนมันได้ซุมื้อช่วงหน้านี้ได้เว้นมื้อ
ครับ ถ้าหนาฝนนี่ออกคักๆนี่เดี๋ยวประมาณจากบาท
แม่น โหมื้อละพันกว่า
มือละพันกว่าบาทเลยบ่
หั้งมันโลหั้งถูกโลละยี่สิบบาทช่วงหน้าฝน
อ๋อ ถ้าออกหน้าฝนนี่ก็สิแบบในฤดู
แม่น
ก็สิราคาบ่สูงปานใด
แม่นโลละยี่สิบบาทช่วงหน้าฝนน่ะช่วงหน้านี้โลละสี่สิบคันขายย่อยห้าสิบถ้าขายส่งสี่สิบ
อ๋อ ครับ ครับ ขายใหญ่ขึ้นขันไปขายเอง
แม่นมีคนมาซื้อนำสวนจั่งซี้ย่อยเทื่อละโลสองโลจั่งซี้นะ
อ๋อครับ แม่ก็สิขายห้าสิบบาท
แม่น
แต่ว่าคันแบบส่งแม่ค้าก็สิสี่สิบบาท
แม่น
อ๋อเพิ่นมารับคนนี้เลยบ่
แม่น
ปลูกมาแล้วจักปี
ปลูกมาแล้วห้าปีแล้ว
ปีนี้ปีที่ห้า
แม่น
คิดว่านี่คือได้ปลูกไผ่
ปลูกหยังมันก็บ่ดีคือปลูกไผ่มันได้เล่นยา
อืม
ปลูกไผ่นี่บ่ได้ฉีดว่านฉีดยามันยากใช้แต่ปุ๋ย
ครับ ว่า
รดกับรดน้ำ
บัดนี้คิดว่าในมือแรกนะมือแรกที่มาปลูกคิดว่าใน
มื้อแรกก็ว่าโอ๊ยเราปลูกหยังมันก็คือจั่งบ่ดีแท้แต่ศัตรูบังเบียด
อืม
มีหนอนก็หนอนเดี๋ยวก็บ้งเดี๋ยวก็นั่นนี่ปลูกกอไผ่ลองเบิ่งก็ดูว่าซั้นปลูกกอไผ่ลองเบิ่งโอ้มันดีของมันอยู่ว่ะได้ปีหนึ่งได้เก็บขาย
อืม ครับตะกี้นี่ปลูกอิหยัง
แต่กี้ปลูกบักนาวแป้นพิจิตรปลูกบักนาวเวลามันดกดกนั่นบ่เป็นราคา
หมายถึงว่าพื้นที่นี่แตะกอนปลูกบักนาว
แม่น แม่น
ครับ
บัดนี้ว่าเวลามันหลายหลายมันบ่เป็นราคามันขายยาก
ครับ
อัดหน่อไม้ดองบ่ได้คือหน่อไม้หน่อไม้อันนี้
อืม
หน่อไม้เดะ
แปรรูปบ่ได้
แม่นหน่อไม้อันนี้มันดองก็ได้เฮ็ดหน่อไม้ส้มก็ได้หน่อไม้ทงก็ได้
ครับ อ่าก็เลย
ต้มขายก็ได้
ไปเห็นอยู่ไสมื้อนั้นไปเห็นอยู่ไส
แบบว่ามันก็เห็นใน อั่น หมู่ไปเห็นทางอื่นพู้นล่ะทางไปเมืองกาญเมืองงานทางแถวขอนแก่นพู้นล่ะ
อ๋อ
เห็นเขาเฮ็ด คิดว่าอยากเฮ็ด
อยากเฮ็ด
บัดเฮ็ดไปก็ดีอยู่ตั่วล่ะเออ
เออครับ ที่แรกก็เลยเอาลง
เอาลงยี่สิบต้นเป็นแม่พันธุ์มัน
อืมเดี๋ยวไปได้พันธุ์มาเถอะตอนนั้น
พู้นแหล้วนำ อั่น เขาขายพันธุ์ไม้พู้นแหล้ว
ครับ ก็เลยมาปลูกเนาะ ปลูกแล้วปรากฏว่า
เพิ่นว่าดี
ดี
แม่น
ปีแรกได้ขายเลยบ่แม่
ปีอีปีเวลาได้ขายเลยแหล้วปีแรก
อืม
จ่งไว้อันละเท่านี้แหล้วสี่สามสี่ลำนะเราก็นั้นก็หักเบิดเลย
เอาขายที่แรกนี่ผู้ใดมาซื้อมือแรกมือแรก
มื้อแรกไทบ้านเราซื้อไปกิน
ครับ
ผู้อยากจักว่าเรามีไทบ้านเราก็ออกมาซื้อ
อืม
ผู้ละโลสองโลจั่งซี้ล่ะ
ครับ อ๋อพ่อไข่อยู่ตลอดครับพี่
อือพอไคอยู่เอ้า พอออกหลายหลายแต่กี้ป่าพู้นก็แม่นเดะก็เลยว่าเลยโละออกป่านั้นว่าปลูกแนวอื่นกินนำแหน่อย่าปลูกแต่เป่าผักกอไผ่หลายว่าซั้นเลยปลูกบักลิ้นเอาบักลิ้นจี่ปลูก
อืม ครับ ตอนนี้ก็ได้เหลือสองไร่
แม่น
เก็บตัวมือ
เก็บทุกวัน
มือได้ร้อยมือได้หลาย
มื้อน้อยน้อยได้หลาย
แต่มือได้หน่อยนี่บ่ต่ำแท้ๆสี่ร้อยบาทเนี่ย
บ่ต่ำกว่าสี่ร้อยบาทห้าร้อยบาทอยู่นี่ล่ะ
ครับ ขอดีขึ้นยังแม่
ฮะ
ปลูกไผ่เนี่ยขอดีขึ้นยัง
พอดีบ่ได้ฉีดยาดู๋ดู๋นั่นล่ะ
ครับ
บ่ได้ฉีดว่านฉีดยา มันสำบายแหม
สำบายยังเลย
จั่งซี้แหล้วเปิดน้ำใส่แล้วก็นอนเล่นเฉยเนาะ
<laughs>
<laughs>
เดี๋ยวยามแลงก็มาเก็บ
แม่น
มีคนสั่งก็เก็บแต่อยากมาซื้อน้ำแม่นี่ติดต่อช่องทางได้แม่
ทางเฟซก็ได้ทางโทรศัพท์ก็ได้ เตือนใจหน่อไม้สด
เตือนใจหน่อไม้สด
ชื่อเฟซ
ครับ อ๋อถ้าท่านผู้ชมอยากมาซื้อ
แม่น
เข้าไปเบิ่งใน Facebook แม่ซื้อ
เตือนใจหน่อไม้สด
เตือนใจหน่อไม้สดนะครับพิมพ์ภาษาไทยหรือว่าสิมาที่บ้านอีหยังแม่
จ้ะ บ้านหนองเดิ่น ตำบลเลาบัวบานอำเภอเชียงยืน
จังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะ
มหาสารคาม บ้านริมสวนนี่ล่ะมาโลด
ครับผมครับสำหรับท่านผู้ชมที่มองหาอาชีพนะครับหรือว่าอยาก มีรายได้เสริมอยากหาอาชีพที่ลงทุนเทื่อเดียวปลูกเทื่อเดียวแล้วก็บ่ต้องยุ่งยากในการจัดการนะครับไผ่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่าจะเหมาะสำหรับ คนที่ขี้คร้านนะครับแม่เนาะ สำหรับท่านผู้ชมที่อยากปลูกนะครับก็ลอง ติดต่อคุณแม่เขามาเบิ่งนะครับลองมาสอบถามคุณแม่รวมถึงวิธีการจัดการสวนหรือว่ามาสอบถามข้อมูลก็ได้ที่แม่เตือนใจนะครับเนาะ
จ้ะ
สำหรับรายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้มื้อนี้ก็ขอบคุณคุณแม่นะครับเนาะครับสวัสดีครับ
ค่ะ